มาตอบคำถามให้อ้ายเพิ่นเนาะจ้าอ้ายเพิ่นถามเข้ามาว่าสปาโก้ในร้านเฮานี่มีจักสี ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะจ้าว่าในร้านเฮานี่สิมีสปาโกอยู่สองประเภทก็คือ มีเป็นหนังช้างกับผ้าฮอลแลนด์จ้า สำหรับประเภทที่หนึ่งนะจ๊ะก็คือหนังช้าง หนังช้างสิมีสองสีก็คือสีเทาเข้มและก็เทาอ่อน เป็นสีที่ขายดีทั้งสองสีเลยจ้ะโซฟาหนังเนี่ยสิกันน้ำได้พร้อมเด้อจ้ะเบื้องต้นเลย ประเภทที่สองนะจ๊ะก็สิเป็นผ้าฮอลแลนด์จ้ะ ผ้าฮอลแลนด์นี่ก็สินุ่ม สีแรกเลยก็คือสี ครีมทองจ้ะงามแฮงสีที่สองคือสีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่ขายดีคือกัน แล้วก็สีที่ขายดีแล้วก็ติดตลาดเลยก็คือสีเทาเข้มเทาอ่อน บอกเลยว่าเลือกบ่ได้เลยจ้าว่าสีใดสวยกว่ากัน ก็คือขายดีทั้งสองสีบ่แพ้กันเลยจ้ะ เป็นสีที่หน้าร้านขายดีบักคักจ้ะ เป็นจั่งใดจ้าถูกใจบ่มีปัญหาก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยเด้อจ้าเดี๋ยวสิมาตอบคำถามให้ทุกคำถามเลย